ในขณะที่สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากำลังเดือดระอุ มีการปะทะกันอย่างหนักหน่วง จู่ ๆ ก็มีข่าวที่ทำให้คนไทยต้องหันมามองเรื่องความมั่นคงภายในอย่างจริงจัง เรื่องมันเกิดขึ้นที่จังหวัดตราดครับ พื้นที่ที่กำลังเป็นสมรภูมิร้อนๆ มีการบุกรวบครอบครัวชาวกัมพูชาครอบครัวหนึ่ง โดยเจ้าหน้าที่ทหารเรือที่ใช้กฎอัยการศึกในการปฏิบัติการ สาเหตุที่ต้องใช้มาตรการเด็ดขาดขนาดนี้ ก็เพราะครอบครัวนี้มีพิรุธที่น่าสงสัยอย่างยิ่ง โดยเฉพาะลูกเขยของบ้านที่มีตำแหน่งใหญ่โต เป็นถึงผู้พัน ตชด. เขมร นี่ไม่ใช่แค่เรื่องครอบครัวธรรมดา แต่มันอาจเชื่อมโยงกับไสศึก หรือสายลับที่แฝงตัวอยู่ในแผ่นดินไทย เพื่อส่งข้อมูลสำคัญอย่างแผนที่ให้กับกองทัพกัมพูชา ถ้าเป็นเรื่องจริง นี่คือภัยร้ายแรงต่อความมั่นคงของชาติเลยนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นวันที่ 15 ธันวาคม 2568 เจ้าหน้าที่ทหารเรือในพื้นที่จังหวัดตราด ได้รับคำสั่งเข้าควบคุมตัวครอบครัวชาวกัมพูชาครอบครัวหนึ่ง ในพื้นที่ตำบลหนองคันทรง อำเภอเมืองตราด ปฏิบัติการครั้งนี้ไม่ธรรมดา เพราะต้องงัดกฎอัยการศึกมาใช้ กฎหมายนี้ให้อำนาจทหารควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้ทันที โดยไม่ต้องมีหมายศาล สะท้อนชัดว่าเรื่องนี้เร่งด่วนและอันตรายต่อความมั่นคงแค่ไหน ครอบครัวที่ถูกควบคุมตัวมีหลายคน แต่เป้าหมายหลักคือการตรวจสอบความเชื่อมโยงกับลูกเขยนายทหารระดับสูงของกัมพูชา แล้วลูกเขยคนนี้เป็นใคร จากการสืบสวนพบว่าลูกเขยคือพันตำรวจโท หรือที่เรียกกันว่าผู้พัน สังกัดตำรวจตระเวนชายแดนกัมพูชา ตำแหน่งนี้ไม่ใช่ยศเล็กๆ เป็นนายทหารระดับผู้บังคับกองร้อย รู้ข้อมูลทางทหารและยุทธศาสตร์ชายแดนเป็นอย่างดี และที่น่าสงสัยยิ่งขึ้น ลูกสาวของครอบครัวนี้เพิ่งแต่งงานกับผู้พันคนนี้เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา หลังแต่งเสร็จ ผู้พันก็รีบกลับไปฝั่งกัมพูชาทันที ยังมีรายงานที่น่าตกใจอีกว่า ผู้พันอาจหลอกแต่งงานกับลูกสาววัย 18 ปี เพื่อให้เป็นเมียน้อยเท่านั้น ถ้าเป็นจริง นี่คือการใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวเป็นเครื่องมือในภารกิจลับ แล้วอะไรคือหลักฐานที่ทำให้ทหารต้องบุกรวบครอบครัวนี้ เจ้าหน้าที่พบพิรุธหลายจุด ชี้ว่าครอบครัวนี้อาจทำหน้าที่เป็นสายลับ หรือไสศึกให้ฝ่ายกัมพูชา พิรุธที่ชัดที่สุดคือการลบข้อความไลน์และการบล็อกเบอร์โทรศัพท์ของผู้พัน ตชด. กัมพูชาทิ้งทั้งหมด พฤติกรรมแบบนี้เหมือนทำลายหลักฐานเพื่อปกปิดความลับบางอย่าง ลองคิดดูครับ ช่วงที่ชายแดนปะทะหนัก ครอบครัวในฝั่งไทยมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับนายทหารฝ่ายตรงข้าม ติดต่อสื่อสารกันตลอด แล้วจู่ๆลบข้อมูลทิ้งทั้งหมด มันไม่น่าสงสัยได้ยังไง เจ้าหน้าที่จึงตั้งข้อสงสัยว่า ครอบครัวนี้อาจส่งแผนที่หรือพิกัดยุทธศาสตร์ของไทยให้กองทัพกัมพูชา ข้อมูลเหล่านี้อาจถูกใช้ในการยิงปืนใหญ่ หรือวางแผนรุกรามอธิปไตยในพื้นที่จังหวัดตราด แม้ครอบครัวจะปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นสายลับ แต่การใช้กฎอัยการศึกเข้าควบคุมตัว แสดงถึงความจริงจังของสถานการณ์ คดีนี้เป็นอุทาหรณ์สำคัญว่า ภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติไม่ได้มาแค่ในรูปทหารถือปืนข้ามแดน แต่มาในรูปของสายลับที่แฝงตัวอยู่ในสังคมไทยด้วย